สงครามในโลกสื่อบันเทิงเนี่ยมีมาตลอดนะครับ แต่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 2025 นี่ โอ้โห มันคนละเรื่องเลย นี่คือมหาสงครามของจริงครับ เป็นการปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่ ที่เดิมพันกันด้วยอนาคตทั้งหมดของฮอลลีวูด คือเรื่องมันเริ่มแบบง่ายๆเลยนะครับ เหมือนดีลธุรกิจปกติทั่วไปเลย Netflix ที่เรารู้จักกันดียักษ์ใหญ่จาก Silicon Valley เนี่ย เขาไปตกลงดีลกับ Warner Bros. Discovery ได้แล้ว ซึ่งเจ้านี้ก็คือเจ้าของสตูดิโอระดับตำนานคอนเทนต์ในมือนี่มหาศาลมาก ตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะลงตัวไม่มีปัญหาอะไร แต่แล้วเรื่องมันก็พลิกครับ พลิกแบบที่ไม่มีใครคิดเลย อยู่ดีๆ Paramount คู่ปรับตลอดกาลของเขาเนี่ยโผล่มาจากไหนไม่รู้ครับ กระโดดเข้ามากลางวงเลย ด้วยการยื่นข้อเสนอที่เรียกว่า hostile bid หรือการเสนอซื้อแบบไม่เป็นมิตร คือมาตัดหน้ากันดื้อๆเลยครับ นี่แหละคือการประกาศสงครามของจริง แล้วดูตัวเลขนี่สิครับ 184,000 ล้านดอลลาร์ โอ้โห ข้อเสนอของ Paramount Skydance เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่สูงกว่าเฉยๆนะครับ แต่มันคือระเบิดลูกใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งวงการเลย ทั้ง Wall Street ทั้งฮอลลีวูดนี่สะเทือนกันหมด โอเคครับ ทีนี้เรามาลงลึกกันดีกว่าว่าไอ้สงครามแสนล้านเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังบ้าง คือการแย่งชิง Warner Bros. Discovery เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของวงการบันเทิงทั้งวงการเลย แล้วไอ้คำว่า hostile bid หรือเสนอซื้อแบบไม่เป็นมิตรเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาจะซื้อบริษัทเขาก็จะไปคุยกับผู้บริหารใช่ไหมครับ แต่ Paramount ไม่ทำแบบนั้นครับ เขาเล่นข้ามหัวบอร์ดบริหารของ Warner Bros. ไปเลย แล้วไปยื่นข้อเสนอตรงๆกับผู้ถือหุ้นแทน มันเป็นกลยุทธ์ที่ดุดันมากในโลกธุรกิจเลยนะ เหมือนเดินไปกระซิบข้างหูผู้ถือหุ้นว่า เฮ้ย ข้อเสนอของเราเนี่ยดีกว่าที่ผู้บริหารพวกคุณหามาให้เยอะเลยนะ โห มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเอาจริงแค่ไหน ทีนี้พอข่าวนี้ออกมาปุ๊บ สิ่งที่น่าสนใจมากคือปฏิกิริยาของตลาดหุ้นครับ มันอลหม่านไปหมดเลย ดูนะครับ หุ้น Netflix เนี่ยร่วงทันที 3%เลยนะทำสถิติต่ำสุดในรอบ 8 เดือน เพราะอะไร เพราะนักลงทุนกลัวว่า Netflix ต้องเทเงินสู้กลับอีกมหาศาลแน่ ๆ ในขณะเดียวกันหุ้นของ Warner Bros. เองกลับพุ่งขึ้นไปเกือบ 8%ครับ นี่มันบอกชัดเลยว่า ตลาดเชื่อว่าข้อเสนอของ Paramount เนี่ยมันดีกว่าจริง ๆ แต่ที่พีคที่สุดเลยคือหุ้นของ Paramount ครับ ปกติบริษัทที่ไปซื้อคนอื่นเนี่ยหุ้นตัวเองมักจะตกนะ แต่นี่กลับขึ้น มันสะท้อนเลยว่านักลงทุนมองว่าการเดิมพันครั้งนี้ มันคือทางรอดของ Paramount เลยทีเดียว สงครามครั้งนี้มันลึกกว่าแค่การแข่งกันของสองบริษัทนะครับ มันคือการปะทะกันของสองแนวคิดสองโลกเลยก็ว่าได้ ระหว่างโลกของซิลิคอนแวลลีย์ที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ด้วยอัลกอริทึม กับโลกของฮอลลีวูดแบบดั้งเดิม ที่เน้นการสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และแนวคิดของสองเจ้านี้เนี่ยต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ลองดูทางฝั่ง Netflix ก่อนนะ เขามาแนวศัลยแพทย์เลย คือเลือกผ่าตัดเอาเฉพาะส่วนที่ดีที่สุด ส่วนที่กำลังโต นั่นก็คือพวกสตูดิโอหนังกับธุรกิจสตรีมมิ่งเท่านั้นพอ ทุกอย่างตัดสินด้วย Data ล้วนๆ ตัดภาพมาที่ Paramount ครับ อันนี้มาแนวผู้สร้างอาณาจักรเลย คือไม่เลือกครับ เหมาหมด ต้องการรวบทุกอย่างเพื่อสร้างเป็นป้อมปราการฮอลลีวูดที่ไม่มีใครโค่นได้ ทั้งสตูดิโอ ทั้งช่องทีวี ทั้งของเก่าของใหม่ เอาหมด เอาละครับ งั้นเรามาดูแผนการรบ หรือรายละเอียดของข้อเสนอของแต่ละฝั่งกันแบบชัดๆ เลยดีกว่า เพราะมันต่างกันชนิดที่ว่าฟ้ากับเหวเลยครับ แค่ดูตัวเลขมูลค่ารวมของดีลนี่ก็เห็นภาพแล้วครับ ฝั่ง Netflix เนี่ยเสนอมาที่ 82,700 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Paramount เนี่ยโอ้โห ทุ่มไปเลยครับ 108,400 ล้านดอลลาร์ คือส่วนต่างมันเยอะมากนะครับ เยอะจน Netflix นี่กดดันสุดๆ เลยล่ะ แต่พอมาดูรายละเอียดลึกๆนะครับ มันมีอะไรที่สำคัญกว่าแค่ตัวเลขอีกนะ อย่างแรกเลย Paramount ให้ราคาต่อหุ้นสูงกว่า และจุดที่สำคัญที่สุดเลยคือเขาเสนอเป็นเงินสดล้วนครับ ซึ่งในมุมของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันแน่นอนกว่าเยอะเลย เทียบกับข้อเสนอของ Netflix ที่เป็นแบบผสมเงินสดบวกหุ้น ซึ่งมูลค่ามันผันผวนได้ตลอดเวลา แล้วเป้าหมายก็ชัดเจนอย่างที่บอกไปครับ Netflix เอาแค่บางส่วน แต่ Paramount คือต้องการทั้งหมด เรามาดูฝั่ง Netflix กันก่อนนะครับ กลยุทธ์ของเขาที่เรียกว่า cherry picking หรือเด็ดเอาแต่ลูกเชอรี่อร่อยๆ เนี่ย ก็คือเขาจะซื้อแค่ส่วนที่เป็นหัวกะทิเลยครับ สตูดิโอหนังกับ HBO Max ส่วนธุรกิจเคเบิลทีวีเก่าๆ อย่าง CNN หรือ Discovery เนี่ย เขาจะแยกออกไปตั้งเป็นบริษัทใหม่เลย ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนก็แขะนะครับว่านี่มันเหมือนการสร้างธนาคารขยะหรือ Bad Bank ชัดๆ ที่รวมเอาแต่ของที่กำลังจะเจ๊งไว้ด้วยกัน แต่ Netflix ก็แสดงให้เห็นว่าเขาจริงจังนะ ด้วยการยอมตั้งค่าปรับไว้เลย 5.8 พันล้านเหรียญถ้าดีลนี้ล่มเพราะติดปัญหาเรื่องกฎหมาย ส่วน Paramount นี่ตรงกันข้ามเลยครับ กลยุทธ์คือ all in ทุ่มหมดหน้าตัก คือซื้อทั้งบริษัทเลย รวมไอ้ธุรกิจเคเบิลทีวีที่ Netflix ไม่อยากได้นั่นแหละครับ เพราะเขามองว่ากระแสเงินสดจากธุรกิจพวกนี้แหละ ที่จะเอามาช่วยจ่ายหนี้ก้อนโตที่กู้มาได้ ไพ่ตายของเขาก็คือข้อเสนอเงินสดล้วนๆที่มันเย้ายวนใจผู้ถือหุ้นมาก แล้วเรื่องเงินทุนก็ไม่ต้องห่วงครับ เขามีพาร์ทเนอร์เป็นทั้งสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ แถมยังมีกองทุนจากตะวันออกกลางมาหนุนอีก นี่คือการเดิมพันที่โคตรจะเสี่ยง แต่ก็แสดงถึงความมั่นใจแบบเต็มร้อยเลยครับ แล้วในตอนที่เรื่องมันดูจะวุ่นวายซับซ้อนพอแล้วนะครับ ก็มีตัวละครลับโผล่เข้ามาในเกมนี้อีก ตัวแปรที่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ นั่นก็คือการเมืองและทำเนียบขาวนั่นเอง เรื่องของเรื่องก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดเองเลยครับ บอกว่าดีลของ Netflix เนี่ยอาจจะมีปัญหานะ แล้วก็ประกาศชัดๆเลยว่า ผมจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจนี้ด้วย โอ้โห แค่ประโยคสั้นๆ ไม่กี่ประโยคนี้แหละครับ ที่เปลี่ยนเกมธุรกิจธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นสงครามการเมืองที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลย จากคำพูดนั่นแหละครับ มันเลยทำให้ตอนนี้ทั้งสองฝั่ง เจอกำแพงกฎหมายกันคนละแบบเลย ฝั่ง Netflix เนี่ยปัญหาของเขาคือกฎหมายป้องกันการผูกขาด หรือ antitrust พูดง่ายๆ คือรัฐบาลกลัวว่าถ้า Netflix รวมกับ HBO แล้วมันจะใหญ่เกินไปจนไม่มีใครสู้ได้ ส่วนฝั่ง Paramount ปัญหาของเขาคือหน่วยงานที่ชื่อ CFIUS ครับ หน่วยงานนี้จะคอยดูว่าเงินลงทุนจากต่างประเทศเนี่ย อย่างกรณีนี้คือจากตะวันออกกลาง มันจะกระทบความมั่นคงของชาติหรือเปล่า กลายเป็นว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็มีจุดตายของตัวเอง ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลย ทีนี้ไม่ว่าใครจะชนะในสงครามครั้งนี้นะครับ ผลลัพธ์ของมันจะเปลี่ยนโลกความบันเทิงที่เราเห็นบนหน้าจอไปตลอดกาลเลย เราลองมาดูภาพอนาคตที่เป็นไปได้ทั้งสองแบบกันดีกว่าครับ ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง มาดูภาพแรกกันก่อน ถ้า Netflix ชนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการกำเนิดของ Super Aggregator ครับ มันคือแพลตฟอร์มเดียวที่จะครองตลาดสตรีมมิ่งทั่วโลกไปกว่า 40%เลยนะ สงครามสตรีมมิ่งที่เราพูดถึงกันมานานเนี่ยอาจจะจบลงเลย เพราะไม่มีใครสู้ได้อีกแล้ว พวกเคเบิลทีวีแบบเก่าก็จะล้มหายตายจากไปเร็วกว่าเดิม และที่สำคัญที่สุดคือ Netflix จะมีอำนาจต่อรองมหาศาล อำนาจในการตั้งราคาแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนเลย แล้วถ้าเป็น Paramount ชนะล่ะ ภาพที่ 2 ก็คือการสร้างป้อมปราการฮอลลีวูดครับ คือการรวมทุกอย่างไว้ในที่เดียว ทั้งโรงหนัง ทีวี สตรีมมิ่ง การขายแบบมัดรวมหรือ bundle ที่เคยฮิตในอดีตจะกลับมาอีกครั้ง ลองนึกภาพ Paramount Plus รวมกับ HBO Max สิครับ และยังจะเกิดมหาอำนาจด้านสื่อกีฬาเจ้าใหม่ขึ้นมาอีก แต่ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ บริษัทใหม่นี้จะแบกหนี้ก้อนมหึมาเอาไว้ครับ ซึ่งมันก็เหมือนระเบิดเวลาทางการเงินดีๆ นี่เอง สุดท้ายแล้วคำถามสำคัญที่ยังไม่มีคำตอบก็คือ ระหว่างพลังของอัลกอริทึมจากซิลิคอนแวลลีย์กับตำนานและมรดกของฮอลลีวูดใครกันแน่ที่จะเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์หน้าต่อไปของโลกความบันเทิง เพราะสงครามครั้งนี้มันยังไม่จบครับ และมันกำลังจะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ในทุกวินาที
ก่อนจะจบคลิปนี้ ขอชวนทุกคนทบทวนกันอีกครั้งว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ข่าวการปรับตัวของราคาหุ้น Netflix เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการแข่งขันเชิงกลยุทธ์ในอุตสาหกรรมสื่อและสตรีมมิ่งที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ การที่ Paramount เดินเกมยื่นข้อเสนอซื้อ Warner Brothers แบบไม่เป็นมิตรทำให้สมรภูมิสตรีมมิ่งและคอนเทนต์ระดับโลกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้ชนะในศึกครั้งนี้ อาจมีอิทธิพลต่อทิศทางอุตสาหกรรมความบันเทิง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ถ้าคุณสนใจการวิเคราะห์ประเด็นธุรกิจ เทคโนโลยี และตลาดทุนแบบเจาะลึกในมุมที่มองรอบด้าน อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เพื่อรับข้อมูลอัปเดตที่สำคัญก่อนใคร เราจะคอยนำข่าวใหญ่ เทรนด์ใหม่ และการเปลี่ยนแปลงในโลกเศรษฐกิจ มาถอดรหัสให้เข้าใจง่ายขึ้นทุกวัน และขอย้ำอีกครั้งว่า คลิปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูล ข่าวสารและการวิเคราะห์ในเชิงเหตุการณ์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ทุกรูปแบบการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยตัวเองเสมอ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า